อืม อืม
ฟิวกดกองนี่
อินซีอินซีอินซี โอ้สลามอะลัยกุม วันนี้ก็มาทะเลอีกหนึ่งทริปครับนะในเช้าๆมากับไตอิดครับ นี่ไตอิดบอเจนลูก
เอาเร็ว
นะ
อยากเก็บอยาก
นี่มา 5 คนครับวันนี้ นี่จิมอก
เดี๋ยวได้รับข้าวใหม่นะ
นี่ ลงแล้วครับไม้แรกไม้แรกลงแล้ว
นั่นเลยปืนน่ะ
นี่น้องอีกคนหนึ่ง
นั่นเลยเด็ก
นี่น้องฟิลครับตีป๊อปครับ อันนี้ก็
เด็ก
พิชิตโซเลบครับ <laughs> ตีป๊อปครับ
รอ
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย นี่เลย จัดเลย นี่ครับนะอันนี้เป็นฮานจิกเคสอินซีนะอันนี้ก็ หมายเลขครับ นะเดี๋ยวผมมาจิกกันก่อนครับ
จุกสลิดก็
เป็นเจ็ด
ก็เลยมากองนี่
โอ้ยอยู่เอาขึ้นก่อนเอาขึ้นมุนเก็บก่อนเลย
ฟิวกดกองนี่ดิ
กดปื้อวะ
อืม อืม
ฟิวกดกองนี่
อินซีอินซีอินซี
ก็เลยมา
ไม่กูก่อนเลยเก็บขึ้นเลยเก็บขึ้นเลยไหม
ขึ้นบนเลยป่ะขึ้นบนเลย
โอ้ซ่าเอ้ยอินซีอินซี อินซีอินซี
สี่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 
อืม
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเกตที่มวกไว้
เอ้ย
มาเลยเกตที่มวกไว้เร็ว และก็นิวได้เลยที่มวกเลย
ได้จอมูก
อืม ไม่รู้
ต้นเรียนเลย
มันไม่บ่
ไม่
ต้นเรียน
มาดิ
ง่ายเลย
เปรี้ยวเปรี้ยว เออจุ้งไปบ่ได้ ใหญ่ยศ
เฮ้ย
ไม่ดูมาละมา
นี่ครับ
ลองเอาไว้ได้กันว่า
ไม่
ลงก้น
เล่ไอ้เดียวนี่นะ
นี่ครับ โอ้โหอินทรีตัวแรก ติดข้างล่างนู่น
ได้โกด
ปลาเป้า
เอาตุบก้อนก็ได้
เป้า
เดี๋ยวสันไตรบตี
ไม่ถึงตัวที่เรามา ไป ว่าเราไปนี่ไกลมา มองว่ายังไม่ มันกล้าได้ตรงเลย ไม่โลกาที่นั่นบวชด้วยเราเนี่ย
อ๋อไปเป้าได้
เขา
เกา
บ้าได้หลาบ้าโชคเลย
ไม่รู้
บ้าโชคบ้าจิก
จิก ในโก้
แต่ดิ
สุดมือ
ของจอบตอนเล่เลยได้เด็ก
อุ้ยยิงว่าเล่นบันนีมองหัวนอ
ไม่เติมเลย
อะไร โอเค
ขั้นเล็กกันนะ
เลยนะครับเลยนะครับ
เพราะว่า
แล้วมันชอบกินแบบนี้ไอ้นี่ปลานี่
ไม่ไว้กินวะ
โม่ดีกว่าห่างแก
แค่อ่ะ
อุ้ยอินซี่
ฮะ
อินซี่ถึงแบตเบอร์ที่ปลอง โอ้อ๋อห่างแกง
อืม
แหลบบิดแหลบบิด ไอ้ย่าที่ได้กันเปรียบ
<laughs> ต้องแปลกเลย
อย่างหน่อยรอเดียวเลยแล้วเดี๋ยววะ
โอเคกิน
ไม่ที่ได้เลขแล้วกันตั้มมาได้ขึ้นนี่ก็
อ่างแข็งครับอ่างแข็ง
ได้ได้ได้ หลังเป็ด
ดีครับ
Modify fishing
ดังหลังเป็ด
เยี่ยมเขาบอกให้งดเนี่ยอยู่
นั่นแหละ
บอก
แกงเลยกัน
เยี่ยม
บอกเลยเปล่า
กงกงกง
อ๋อ
ฮะ
โอ้
เฮ้ยเบาโอ้
เอาเนี่ยมานี่
ยกเลยป่ะยกเลย
เอาข้ามไว้
ไปช่วย
โอเค
โอ้
กิน
รวมตามที่หมดเลยแก
สุดเบอร์
ได้แล้ว
สักล่า
โอ้โห
โอเค
ยังไม่ได้สักลานั้นยังไม่ได้เก็บหมดสักลาอยู่ไหมก็นี่ท่านที่มันปุ๊บปุ๊บเลยอ่ะตัดเล็บโอ้ยสักลาอยู่ไหมดิสักลานะยกมาท่านยกมา
มา
นี่เนี่ยแกนี่
โก้
เฮ้ยด้านนู้นเร็วเดี๋ยวนี้
เออต้องมีลูกต้องมีป้าอีก โอ้ย โอ้
กูได้ห้างเข่งเลย
<laughs>
กูได้ห้างเข่งเลย
ตรงมาเก้า
น่าจะโอ้ยแต่ไม่ถึงพื้นถึงอีกเดียว
ขึ้นยาวมาเลย
สักทั่ว
ไม่ใช่ด้วย
ทั่ว
ทั่ว
ใหญ่
ทุบมัน
ลาบจากที่จาก ไม่เคยขึ้นมาเลย
นุบไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
กินแล้ว
ทั่วกันเรา
ไม่ได้เป็นไร
ทั่วอะไรกันนะ
ป้าวิ่งเลย
มันเลยมายาวมาเลย
ได้นัดเลยลูกตัวลงตัวเลย
ก่อนเวลาโยนใช่ไหมให้ได้ยาวๆที่โยนกันนะ
เบาเอาใหม่ดิเบา
นู่นกลางปลาดัน นู่นไม้บนนู่นนู่น
มาถึงผืนเลย
อ๋อ
ทุกคน
อ๋อ เออ
เนี่ยโดน
เงียบเงียบเลย เดี๋ยวอ๋อ
โยกขึ้นมุ้นกันยังไง
ปูเลยลาว
ตัวไหนอ่ะมันโดมา
ไม่โดน
เป็นไงตัวมือ
อาจจะโดนเยอะก็ได้
โล่
โอ้ย
ไม่ตา ตายังไม่เป็นลูก
นายดูตัวนี้
ที่มันไหนเบา
กินผือวะ
ลี่
นะ กระเป๋า
นี่เดี๋ยวได้มากันนะมันได้มองย้อยไปเลยนั้น
นั่นนะ รถตัดมาจะได้มาตุรามาตุรา
ประมาณ เพื่อลูก60เลย60เป็นตัวก็ได้
โอ้ยเบา
มาแล้วครับมาแล้วหมึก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  มังกร สองตัวเลย
ดูฟังนี่ได้ไหมวะ
ยูฮู หมึกหอม
เก็บ ลิงตัวเนี้ย ลิงเยอะไง โอ้ยลิงก็ ลิงลิง ลิง แน่นอน
ที่แน่นอนตัวนี้
เออได้แล้วอ่ะ เออเอา
รับอยู่เลยรับอยู่เลย
นี่วัดฟ้า
ลุดลงมา
โอ้ยอร่อยว่ะ
ก็จะจ่ายหยิบของไอเลยอันนี้ สลิงไหมเปรี้ยว
เปรี้ยว
นี่เลยไหม
เอาที่เลยที่เลยที่เลยกันตี
ตีไปเลยอ่ะเจ๊ ตายเยอะพอดีเลย
ด้านหัวนั่น ไป
ลงมาจะขึ้นมาทำแค่ข้าเลย ลืมเลยว่าข้าแค่
ไม่เลย
เดี๋ยวมันขึ้นเลยเยอะเลยวะ
ไม่อยู่
ขึ้นลงนี่มา
ลูกชายที่ไม่ขึ้นไม่ก้าวก็มันไม่ขึ้นกันนั่นแหละ
เดี๋ยวอยู่ๆมันจะขึ้นมาเองเลยเยอะ
ได้ลูกชายที่ก้าวอย่างนั้น อยู่ตรงนี้เว้ย นี่ก้อนเงินนี่
โอ้
เฮ้ยเขาตาด
โอ้ตา